ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุตสาสาง
จนอุตสาสา
ด้วยเกิดความรักผุดขึ้นที่กลางว่า หาไทย
วางหาไทย
พอรู้ตัวก็รักเธอ เต็มดวงใจ
รักเต็มดวงใจ
ยอดพิษสมัย ยอดรักอะไร โอ้จอมขวัญชีวิต
ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุตสาสา
จนอุตสาสาง
ด้วยเกิดความรัก ผุดขึ้นที่กลางวางระดี
วางฤดีใจเราตรงกัน
วิญญาณสัมพันธ์
เพราะนาลี
วนาลี
เราจะรักภักดีร้อยวิญญาณชีวิตที่วนาลี
ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุตสาสา
จนอุตสาสาง
ด้วยเกิดความรัก ผุดขึ้นที่กลางวางระดี
วางฤดีใจเราตรงกัน
วิญญาณสัมพันธ์
เพราะนาลี
วนาลี
เราจะรักภักดีร้อยวิญญาณชีวิตที่วนาลี
ได้มันเตี้ยกว่าหลินนะครู
เยอะละ
เกิน
เกินตลอด
ตลอดหาโอกาสตลอด
เอาหรือยังพี่
มีลูกตาม
เยอะเยอะเยอะ
เราจะแก้ปัญหายังไงคะเพราะว่าวันนั้นหลินต้องใส่ส้นสูงแล้วท้ายมันจะยิ่งเตี้ยค่ะจะเงยหน้าไป
คงไม่สูงเพราะใส่ชุดแม่ค้า
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ่า ขอก่อนเลย น่ะหมดแล้วเจ๊จะโอบเนี่ย เอ่อ หลินถ้าหลินอายด้วยความรู้สึกจริงๆมันจะน่ารักมาก แต่หลินอายเพราะว่ามันเป็น acting หมดเลยอ่ะมันเป็นการแสดงที่แบบว่าฉันแสดงว่าฉันอายอ่ะลูกมันเยอะมันเยอะแต่ถ้าหลินแบบหลินเล่นจริงๆใช้แบบวิชาอย่างที่ครูรักเรียกหนูว่า acting ตัวแม่หนูรู้สึกจริงๆแล้วอายจริงแล้วเขินจริงมันจะแบบสมบูรณ์มากเพราะว่าไม่มีอุโมงค์เหลือในปากเลยคือถ้าหลับตาเนี่ย มันไม่ใช่มันไม่ใช่หลินแล้วอ่ะมันไม่ใช่หลินที่เรารู้จักอะมันเพราะมาก
ร้องเพราะ
ร้องเพราะมากเลยหลินลูกแบบแบบพอมองไปแล้วมันเป็นการแสดงแสดงอ่ะลูก ตลกหรือเปล่า ตกลงมันจะซึ้งหรือมันตลก ขอให้รู้สึกลูกแล้วมันจะ สมบูรณ์มากเลยแต่ถึงเขาจะไม่ไม่ค้าไทยก็เตี้ยกว่าอยู่ดีนะ แล้วตอนจะกอดอะไทยตอนจะกอดสุดท้ายเมื่อกี้เห็นอยู่ช็อตหนึ่งอะตอนจะกอดจะกอดก็โอบไปกอดเลยมีมีมียักษ์ก่อนนะมี
คิด
คิดก่อนแล้ว
ไปทางไหนดี
เกือบแล้วลูกอีกนิดเดียวเองคู่นี้อีกนิดเดียวเองนะใส่ความเชื่อลงไปมากกว่านี้อีกหลิน เอาการแสดง การแสดงที่มันไม่จริงอะ ออกไป แล้วอยู่ในท่าทางแบบเดิมแต่ใส่ความรู้สึกจริงๆลงไป
ขอเขาอาจจะตีความว่าแม่ค้าเนี่ยมันแบบ เจอคนจีบคนแซวเยอะอยู่แล้วก็เลยแบบ มีความกากันในตัวเปล่า
หรือเปล่า
หรือเปล่า
เน้นหาอุปกรณ์เช็ดจานอะไรเงี้ยทำงานทำงานแล้วก็เอาสมาธิอยู่กับงานมีหลบหลุดหลุดบ้าง มันจะได้ไม่เยอะไปเพราะตอนนี้มันไม่มีอะไรเล่นมันก็เลยเยอะไป
มันดูจริตจริตอ่ะ
จะเช็ดอะไรก็ให้เห็นว่าเช็ดอะไรทำอะไรจริงๆเพราะเราทำงานทำมากินอยู่แล้วก็มีนี่มาก็ได้ยินแอบยิ้มในในใจ อะไรอย่างเงี้ย
แอบแอบชำเลืองยิ้มยิ้มนิดนิดก็พอไม่มาถีหูถู แกสแคสอะไรอยู่เหรอ เนี่ยว่า
ให้รู้ว่าอะไรทำงานอะไร นะคะ
ค่ะ เอาคุณแอน
ลูกคนนี้ค่ะ ฉันเอง ก็หลินระวังจังหวะ ที่ ไทยร้อง lay back เนี่ยหลินจะเข้ารอลูกคอไทยไปก่อน
ใช่อย่าไปรอลูกคอเขาลูก
แล้วไทยต้องระวังนะครับ ตอนที่ไทย sound check เสียงไทยมาเป็นเสียงปั้นอีกแล้วแต่พอครูตะโกนบอกกันเนี่ยไทยก็กลับมาเป็นเสียงไทยได้ แต่ว่าทีเนี้ยถ้าอยู่บนเวทีไทยต้องมีสมาธิเองที่จะแบบ
ครูไปตะโกนบอกนะลูกเสียงไทยเสียงไทย
อย่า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 กลับไปหมดหมดร้องอ่ะหมดรู้สึก
จังหวะหายใจของไทยแปลกๆระวังด้วย
ของหลินด้วย
ครูรักค่ะ
ก็ก็ชอบโดยรวมชอบหลินก็ร้องเพราะไทยก็ร้องเพราะร้องเพราะทั้งคู่แล้วก็ทำให้เพื่อนแบบ ได้ก็แสดงว่ามันมีปฏิกิริยาทางเคมีบางอย่างเกิดขึ้นแล้วทำให้คนดูเชื่อได้จริง ๆนะครับ ก็ก็ก็โอเค ก็ไปเก็บรายละเอียดแล้วล่ะคือโดยรวมๆมันมาดีมาถูกต้องแล้ว ก็แค่ไทยก็ต้องจำให้ได้ว่าเสียงยังไงใช่ไหมหลินก็ mark จุดหายใจอะไรให้ชัดๆกว่านี้ แล้วก็ทำอะไรก็ก็ก็ทำไปในในความรู้สึกที่ที่อยากทำก็ดีตอนจบก็แต่ครูคิดว่าอย่างหลินนะ สำหรับไทยหนึ่งคนโอบไม่ได้
ร้อยคนโอบเหรอครับ
คือถ้าเป็นต้นไม้ก็เป็นต้นไม้อยู่
ร้อยคนโอบ
คนเดียวโอบไม่ได้
อาจจะเห็นไทยเอาหัวซุก
เป็นฝ่ายชายเอาหัวไปซุก
แต่โดยรวมแล้วชอบครับ
น่ารักดี
หนูต้องไปหัดโอบหัดขอโทษโอบสว่างสว่างแต่ไม่เป็นไรที่นี่กล้องเยอะไปหัดโอบหัดหัดอย่างเงี้ยให้มันสบายมือ นะเพราะตอนนี้มันยังไม่ยังเกรงใจกันอยู่ลูกไปหัดโอบให้เหมือนกับเขาเป็นน้องเป็นตุ๊กตาอะไรของเราเนี่ยนะคะ จะได้ชินกัน
คุณต่อมีอะไรไหมคะ
เกิดยัง
ก็ ก็ดีฮะฟังออกมาแล้วดีแต่ว่าอยากให้ พอทุกอย่างคล่องแล้วเนี่ยให้เป็นไวโอลินเป็นอะไรอีกนิดนึงให้มันหวานนิดนึงตอนท้ายๆแหละ
ให้เป็นไทยหลินน่ะ เจิดเลยโอเค
หลินไทยหลินไทยหลินหุ้ยหลินหุ้ย
โอเคค่ะ มา
เธอจะ
คู่รักบนโลก
คู่รักมันเลย
อันนี้คู่รักพิเศษ
ชาเป็นของเตา
จะช่วยครับ
ก็รู้ก็เข้าใจ
ไปช่วยหน่อยลูก
ของเตา